ก็ขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นปืน BK-57 นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็จะเปิดตั้งค่าให้คนดูด้วยนะครับผมว่าผมเล่นความไวเท่าไหร่แล้วก็ปุ่มอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็ก่อนที่ไปดูตั้งค่าและของแต่งปืนของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้ากดแล้วก็ intro มา ก็เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าของผมก่อนเลยนะครับผมก็ไปที่ตั้งค่าของผมปุ่มผมก็คือปุ่ม4นิ้วปกตินะครับผมนี่เลยแค่สลับปุ่ม Operator Skill กับปุ่ม Scope แค่นั้นนะครับผม ต่อไปก็คือกราฟิกนะครับผมกราฟิกผมปรับ Very High นะครับ นี่เลยแล้วก็ทุกคนก็รู้อยู่นะว่าผมเปิด gyro ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มาที่ความไวนะครับอันแรกผมใช้เป็นตัวเร่งความเร็วก็140นะครับผม ต่อไปก็คือสลับความไวผม ติ๊กสลับระหว่าง เปิด scope เล็งนะครับผมต่อไปไอ้พวกนี้ทุกคนอย่าไปหากดนะ ถ้าทุกคนเซตอย่างนี้ไว้อยู่แล้วนะ นะถ้าทุกคนเซตไว้แล้วนะ ถ้าทุกคนไปกด low หรืออะไรสักอย่างใน3อันเนี้ย มันจะ ตั้งค่าเป็นของมันเองอะ่ะผมรู้ได้ไงอ่ะผมกดไปแล้ว <laughs> ก็คือตามนี้เลยนะครับผมอันแรกผมใช้ความไวกล้องผมใช้ไปที่240นะครับผมความไวตอนเล็ง240ความไว Tactical Scope 240ความไว Sniper 300ความไว Tactical คูณ3 120ความไวคูณ4 101ความไวคูณ6 60แล้วก็ความไวคูณ8 60นะครับผม ต่อไปก็คือความไวการยิงนะครับผมก็ เดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าอยู่ทำไม นี่ ความไวของผมก็240นะครับผมแป๊บนึงผมปรับสดๆเลยเรียวๆเลยเอาเนี่ย ผมใช้จริงอะตรงเนี้ย ผมจำได้หมดก็ความไวการยิงผมใช้240นะผมตอนเล็งก็240 Tactical Scope 240ง่ายๆนะทุกคน สองอันเนี้ยเหมือนกันหมดเลย ผมใช้เท่ากันหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเรา ปัดหน้าจออะไรพวกเนี้ยเราต้องทำสำหรับผมนะมันต้องเท่ากันอะ ถ้าแบบเราเอาสมมติตอนขึ้น scope เราไวแต่ตอนปัดหน้าจอช้ามันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วก็ความไว scope sniper 300อีกเช่นเคยคูณ3 120คูณ4 101คูณ6 60คูณ8อ้าว60โอ้โหจะพูดไม่ออก ต่อไปนะครับผมก็คือความไว gyro ผมอันแรกผมใช้ตัว240นะครับผมต่อไปคือ240เหมือนกันต่อไปก็คือ240ง่ายๆคือผมใช้240 3อันแรกผมใช้240หมดเลยอ่ะ ประมาณนั้นแหละทุกคน ต่อมาก็คือความไว sniper ผมใช้ 65 นะผม แล้วก็นี่เลยคูณ 3 ใช้ 63 แท็กคูณ4 tactical คูณ 4 ผมใช้ 53 คูณ 6 ผมใช้ 55 แล้วก็คูณ 8 ผมใช้ 8 นะ 51 สิ เออ ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวไปดูของแต่งปืนกันเลย แล้ว skin ที่ผมใช้ก็คือ skin Y w นะครับผมนี่เลย ทุกคนรู้ไหมทำไมผมต้องใส่ scope เดี๋ยวผมถอด scope ให้ดู ทุกคนดูนี่ เห็นความใหญ่ของ scope มันไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดูความใหญ่ของ scope มันด้วยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวปืนคว่ำปืนคว่ำนี่ ดูความ ใหญ่ของ scope ตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยมันบังหน้าจอผมเลยต้องใส่ red dot นั่นเองนะทุกคน ก็ประมาณนี้ ก็อันแรกผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะผม ต่อไปคือ MIP Extended Right Barrel นะผม ส่วนต่อไปคือถ้าใครไม่ใส่ scope ให้ใส่เป็นตัว YKM Compact Stock นะครับผม ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ 40 Round Fast Reload นะครับผม ทุกคนอย่าหลงนะ เวลาทุกคนใส่ magazine ทุกคนจะใส่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงเนี้ย ผมก็หลงไงตอนแรกอ่ะ โอ้โห ปืนมันสลับด้านกัน ตรงนี้คือ grip ตรงนี้คือ magazine เจ้ามาไว้ข้างหลังทำแมวอะไร โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลย ไปกัน เราเข้าไปในเกมกันแล้วนะครับผมผมก็เริ่มเป็นโหมด Hardpoint ด่าน Firing Range นั่นเอง มา ขอบวก ปืนมันจะดีแค่ไหนเชียววะ BK 57มา อัตราลั่นปืนใช้ได้อยู่นะ แรงดีดก็มันไม่ใช่แรงดีดแบบซ้ายขวา มันเป็นแบบกระสุนกระจายซ้ายขวา ซ้ายหนึ่งซ้ายสอง damage ถือว่าแรงอยู่ มาดิ เอ้ยเอ้ย damage แรง damage มันแรงอะ แรงเอาเรื่องอยู่นะ damage ปืนอะ สับแล้วสับแล้ว แต่อัตราลั่น มันช้าไปนิดนึง แต่มันธรรมดาอยู่แล้วปืนมันที่มันไม่มีโน ไม่ติดพานท้ายมันสำหรับผมนะ ผมน่าจะคิดว่ามันลั่นไม่น่าเกี่ยว แต่ถ้าปืนนี้แบบมีแต่ไม่ติดพันท้ายนี่น่าจะวิ่งไวอยู่นะ ขนาดแค่นี้ยังวิ่งไวแล้วอะดูดิ ดูผมวิ่ง โอ้ อย่างไว ปืนคล่องตัวเอาเรื่องอยู่ พิวจะจัด ไป ต่อ โอ้กระสุนเหลือ50นัดสุดท้าย ต้องใช้คุ้ม หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เอาดิ50นัดจะได้กี่ตัว ได้สามแล้ว เอาเปลี่ยนจุดแล้วนี่ว่า เออเอา บ๊ายบายชาวโลก เอื้อ เรียบร้อยโดนเลือดจี ไปยาวไปต่อไปยาว วิ่งยาว ตายหนึ่ง ตายสอง ปึ๊บปั๊บ มาเปล่ามาเป้านอนลุกนอนรอแล้วล่ะ ฮัลโหล นอนเอ้ยนอนลุกดิลุกนอนเลยล่ะ เอ้ยเขาอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย นี่ไง ตาย ตายโอ้โหย มาดิครับมาดิครับ เฮ้ย เนี่ยปืนมันแค่กระสุนกระจายนะแต่แรงดีอะคุมได้ชิวๆเลย แต่กระสุนมันแบบ กระจายอะ โอ้โหเกือบแล้วไง โอ้โหมาดิมาดิโคตรตึงเฮ้ยเสียงเท้า โอ้โหโอ้โห ใจเย็นใจเย็นกระสุนปืนหมดใจเย็น มาดิ เฮ้ย ไปไหนสไนไปไหน ยิงใครครับ เอามาดิ ไม่ออกกระสุนหมดแน่เลย มา14นัดสุดท้าย ผมอยากรู้จะยิงได้กี่สัก2ตัวถึงไหม ตายหนึ่ง สวยผมยิง วืดโอ้โห ถ้าไม่ติดแล้วผมยิงวืดบ่อยนะ <laughs> น่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ถ้าผมไม่ยิงวืดบ่อย ตายโอ้โหเกือบโดนสไน ตายจนได้โอ้โหอะไรครับเนี่ย กำลังจะพูดว่าเกือบโดนสไนหลอยแล้วไง โดนหลอยจนได้ ปึ๊บปั๊บรู้จักเปล่า ระเบิดแก๊สอะ ตายเอ้ยไม่ตายไปดินี่ เรียบร้อยโดนแก๊สตัวเอง ตายตาย ทำอะไรโอ้โหเกือบ โอ้โหโคตรตึงเลยต้นซ่า โอ้โหต้นซ่าผู้มากับเชิงตึง ต้นซ่าผู้มากับเชิงตึงมาอีกเปล่า นี่มาดิโอ้โหก็จบเกมเรียบร้อยนะครับผมบอกแล้วต้นซ่าผู้มากับเชิงตึง ก็150ต่อ24นะครับผม เอาดิ ปิดฉากโชว์โลกมันรู้ไป ปึ๊บ จะซูมก็ซูมไม่สุดด้วยเมื่อกี้ สุดยอด very good จะซูมก็ซูมไม่สุดเนาะ โหดไป ผมก็ได้แต้มไปทั้งหมด 5,074 นะครับผม โหจังวะไปดูคิวไปดูคิว ผมก็ได้คิวไปทั้งหมด 35 คิวนะครับผม ไม่ได้ดึงมันตึงเองโอ้โหเฟี้ยวจัดจัด ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะ BK มันเล่นได้นะทุกคน แต่ กด damage แรงก็จริง แต่ว่า ความคล่องตัวเร็วก็จริง แต่ว่ามัน เสียอย่างเดียวคืออัตราลั่นนะครับผม ถ้าอัตราลั่นไวกว่านี้ประมาณ ตอนนี้อัตราลั่นกี่หน่วยนะ อัตราลั่น 66 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเพิ่มมาสัก 4 หน่วย โอ้โห เป็นปืนแบบ AR ดีๆ ได้เลยอ่ะ แบบดีแบบดีเวอร์อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมก็ ไปแล้วฟิล